ใช้ไม้เท้าเดิน
ไปทำอะไร ดี ดี ดาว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  โอ้ย ไม่อยู่ซื้อยังกว่ากัน
ให้กูจับเนี่ย
บัวจับ
อย่าไปไปอีกดิมันน่ะเริ่มยั่วอย่าไปไปอีก
ไปเร็วๆเนี่ยมีดนตรีแล้วเนี่ย
อ้าย โอ๊ยต้องโตไปอยู่
ว้าย
เอาเก่ง
เก่งเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อน ที่งานไงวะเอาได้ไหม
เอาอีก
ไม่ไม่ได้บอกมานี่ไปยืนซื้อตาย
ไป
เยอะเยอะเยอะ
หลอกดู
นี่ไปยืนซื้อตายอย่าว่าคือมันเด้อ
เอาไปเร็ว
เดาไปอีนี่เดา
เร็วเร็วถ้าเด็ด
ตอนแรกเนาะ กูมือโลกหันกูมือก็เปลี่ยน นี่
เองเหรอ
ไม่เจอเพียงแซว โอ้ยครับ ปืนหยด
เอาไปไปไล่เรื่อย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 ได้มันดีแล้วเรื่อย
เอาไปลงไม่อยู่เอาไปลง
เรื่อย เรื่อย
เลื่อยจนสุดเลยเด้อ
บัม
เอาจนสุดเลย
เฮ้ เฮ้เฮ้
มันคือแม่คงมาเลยสิวะ
เฮ้
กายกรรมกายกรรมชัว โอ้ยยิบปวดวะ
ไม่เขาต้องเป็นเสือด้วย
นี่ดาวดาวท่านี่นี่สไลด์สไลด์
นั่นนั่น
สไลด์ไปเรื่อยๆไหมหมอ
ให้แม่จูเล็กไหมล่ะโอ้ยเป็นสาวลูกสาวแม่ยังหลุดมาสวน
เออ
พี่แต่แม่พวกหมัดสีกันนี่ล่ะ ก็เดี๋ยวจะสาวยางเท พี่แจ็คอีกอย่างยางมาพี่แจ็คอูดยางนี่ล่ะ
มันดังได้ดังกูลงนี่
มือห้างเปิดวัน
หันไปทางกองหันไปทางกอง
ก็จะลงเหมือนกัน
อ่านห้างเปิดว่าด้วย
ไม่ยังดังกูยังไอเสียงกูบอกนี่
เอามึงเห็นเมียไหม
จะไปไหน นี่ไปเรื่อยเรื่อยสวยๆแบบสวยที่สุด แบบสวยที่สุด
วิดีโอวิดีโอ สวัสดีค่ะ
แบบสวยที่สุด
เอาตามไปหนึ่งไปด้วยล่ะเอาตามไปหนึ่งอยู่แล้ว
เอากูด้วยสวัสดีค่ะ
เงือบเงือบ
วันนี้ออกกำลังกายมาเต้นแอโรบิกค่ะ
เหนื่อยมาก
แบบ
มึงมาคนเดียวด้วยกูขาคอมึงเด้อ อีเหี้ย
ดาวดาวจวดด้วยหมอโม่
ได้ได้ได้
จวด
มึงก็ทำได้เนาะ
อ้างเพิงแม่เอากล่องมาถ่ายแต่เดี๋ยวเอาไป
มันเป็นคนที่เร็วมาก
เอาไหม
ดาวไหมดาวไหม
โอ้